นพวารพระนางมารีพรหมจารีแห่งภูเขาคาเมล บทภาวนาสำหรับทุกวัน ข้าแต่พรหมจารีผู้บริสุทธิ์อย่างยิ่งและราชินีแห่งคาเมล พระแม่เป็นความหวังของผู้ทุกข์ร้อน และเป็นความบรรเทาใจของผู้โศกเศร้า โปรดอย่ามองดูบาปของลูก เพียงแต่ระลึกถึงเท่านั้นว่า ลูกเป็นวิญญาณที่น่าสงสาร ซึ่งพระบุตรของพระแม่ทรงไถ่ด้วยพระโลหิตอันประเสริฐของพระองค์ และดวงใจของลูกได้ถูกประทับตราจากสายจำพวกศักดิ์สิทธิ์ของพระแม่แล้ว โปรดฟังคำวอนขอของลูกด้วย เพื่อพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเจ้า เพื่อเทิดเกียรติพระแม่ และเพื่อความรอดพ้นของวิญญาณของลูกแล้ว ขอพระแม่ประทานให้ตามที่ลูกวอนขอในนพวารนี้ด้วยเทอญ อามีน
บทภาวนาของวันที่เจ็ด ข้าแต่พรหมจารีแห่งคาเมลที่รักยิ่งของลูก ลูกซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งถึงความดีมากมายเหลือคณานับที่พระแม่มีต่อลูก โปรดฟังคำวอนขอของลูก และเมื่อชีวิตในแดนเนรเทศนี้ผ่านพ้นไปแล้ว โปรดแสดงให้ลูกเห็นองค์พระเยซู พระบุตรผู้ทรงบุญของพระแม่ โอ้พระแม่ผู้ทรงเมตตากรุณา โอ้พระแม่ที่รักยิ่ง โอ้มารีพรหมจารีผู้อ่อนหวาน อาเมน สวดบทวันทามารีสามจบ
วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน วันทามารี เปี่ยมด้วยพระหรรษทาน พระเจ้าสถิตกับท่าน ผู้ได้รับพระพรกว่าสตรีใดๆ และพระเยซูโอรสของท่าน ทรงได้รับพระพรยิ่งนัก สันตมารี พระมารดาพระเจ้า โปรดภาวนาเพื่อลูกทั้งหลายผู้เป็นคนบาป บัดนี้และเมื่อจะตาย อาเมน
บทเราวิงวอน พระแม่ผู้เป็นดอกไม้แห่งคาเมล ช่วยวิงวอนเทิน พระมารดาพรหมจารีเสมอ ช่วยวิงวอนเทิน ไร่องุ่นผลิดอกสะพรั่ง ช่วยวิงวอนเทิน ความงดงามแห่งสวรรค์ ช่วยวิงวอนเทิน พระมารดาพระเจ้า ช่วยวิงวอนเทิน ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระแม่ ช่วยวิงวอนเทิน พระมารดาแห่งจอมราชัน ช่วยวิงวอนเทิน โปรดประทานพระคุณแก่บุตรธิดาแห่งคาเมลเสมอ ช่วยวิงวอนเทิน ดาราสมุทร ช่วยวิงวอนเทิน สวดบทวันทามารีสามจบ